อืมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงครึ่งนะฮะ กับรถที่เพิ่งเข้ามาเมื่อช่วงเมื่อวาน เมื่อวานเมื่อวานซืนตอนเย็นนะครับ กับรถอ่า C สองร้อย Coupe สีขาวนะครับสำหรับคำถามหลายๆคำกับหลายคนที่ถามเข้ามาเยอะมากว่าสีขาวเงาได้ไหมนะฮะกับการทำงานที่หลายๆคนได้เห็นแล้วนะฮะว่าช่วงการทำงานแล้วก็ช่วงเคลือบแล้วก็ช่วงโชว์ตอนทั้งแดดทั้งในส่วนของสีโพเพแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอยู่ในที่ที่แสงน้อยๆถือว่าแสงน้อยนะเพราะว่าเนี่ยจอดใน จอดในห้องซึ่ง จะโชว์แสงเฉพาะจุดเท่านั้น รถสีขาวเนี่ยสามารถเงาได้ที่อย่างเงี้ย เห็นได้ชัดมากๆนะครับแต่ถ้าเป็นสีดำมันก็จะเงาเข้าไปอีกนะฮะเงามากๆเลยทีเดียวแต่ตอนนี้นะครับสำหรับคันนี้ผมขอส่งงานความสวยงามครับกับ step การเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro ภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารแล้วก็ล้อแม็กผมกลับไปดูกล้อง หลังนิดนึง นี่ครับสำหรับคันนี้นะฮะ ขอบคุณท่านเจ้าของมากๆครับคันนี้นะครับอ่าลูกค้าเคยเคลือบแก้วของเราไปแล้วนะครับเมื่อ เมื่อก่อนหน้านี้แต่ว่าที่คันนี้เป็นซีรีส์เจ็ดและตอนนี้ก็ซีรีส์เจ็ดกำลังรอจะมีคะแนนต่ออยู่ซึ่งคันนี้ลูกค้าคันนี้นะครับ ดูแลรถดีมากครับ การ maintenance ของทางลูกค้าต่อเนื่องทุกๆสองเดือนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยนะครับว่ารถที่ดูแลต่อเนื่องเป็นยังไงแล้ววันนี้มารออยู่หน้าร้านแล้วนะครับแต่ตอนนี้เราขอส่งงานคันนี้ไปพร้อมๆกันก่อนนะครับก็คันนี้ก็ขอขอบคุณนะท่านเจ้าของรถมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจกันอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นการทำครั้งที่สองคันที่สองนะครับกับรถ C สองร้อย Coupe สีขาวสีขาวก็เงาได้และใช้งานได้ดีด้วยการเคลือบแก้วนะครับไม่ได้เพียงแต่ตัวผีตัวผิวเนี่ยเงาอย่างเดียวนะฮะแต่ผิวเนี่ยจะมีความแข็งแรงขึ้นในระดับโมเลกุลนะครับอ่าก็อย่างที่บอกนะครับน้ำยาจะเคลือบน้ำยาที่เคลือบแก้วเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในตัวรถด้วยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอ่าตัวสีรถเนี่ยเวลามันเซ็ตตัวหรือว่าน้ำยาเคลือบแก้วมันเซ็ตตัวแล้วสีรถจะแข็งจะมีความแข็งขึ้นนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นฮะ และเงาด้วยนะครับนี่ และตอนนี้นะต้องขอขอบคุณนะท่านเจ้าของรถมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจกันโดยตลอดและเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูนะรถอีกคันหนึ่งที่เคลือบแก้วมาแล้วก็มา maintenance ต่อตลอดแล้วคือเจ้าของคันนี้นั่นแหละนะครับแต่ว่ารถอยู่ข้างนอกคันนี้ผมขอส่งงานความสวยงามกันแต่เพียงเท่านี้ตรงนี้เลยขอบคุณมากครับและเราพาไปดู รถที่มา maintenance ตลอดตลอดนะครับก็คือเจ้าของคันนี้เหมือนกันแต่ว่า มารออยู่นอกร้านแล้วนะครับก็เป็นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ดนะครับไม่ใช่ตัวใหม่ล่าสุดแต่ ใหม่มากนะครับใหม่มากนี่คือท่านเจ้าของรถดูแลดีๆนะฮะก็ ขอกลับกล้องหน้าเดี๋ยวนี้เลย นี่ครับสำหรับซีรีส์เจ็ดคันนี้นะครับได้รับการ maintenance ตลอดทุกๆสองเดือนทุกๆสองเดือนเลยรู้สึกแล้วแล้วงวดนี้จะมา maintenance ต่อเนื่องเลยนะครับสังเกตนะตัวผิวอ่ะก็ไม่ค่อยมีรอยนะเห็นปะนี่ออกแดดนะ ไม่ค่อยมีรอยสวิลด้วยนะถือว่าน้อยมากๆแล้วก็เป็นการดูแลรถที่ดีจริงๆนะฮะคันนี้เคลือบแก้วไปกับเราแล้วนะครับเมื่อประมาณปีกว่าๆสองปีมั้งไม่ถึงนะแต่สภาพรถออกมาได้สวยงามจริงนะครับคันนี้ก็เป็น บี เอ็ม Series เจ็ดอีกหนึ่งคันเนี่ยอยากให้รู้ว่าของเราจริงแล้วนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เลยเห็นไหม นี่ครับมีสติ๊กเกอร์เราอยู่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันที่สามารถโชว์ได้และภูมิใจมากๆเลยแล้วก็นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างครับจะให้รู้ว่าสำหรับการเคลือบแก้วไม่ได้จบแค่การเคลือบแก้วแต่เพียงเท่านั้นอยู่ที่การดูแลรถของท่านลูกค้าด้วยอันนี้วันนี้ มิกกี้นะครับต้องขอขอบคุณนะฮะท่านเจ้าของรถแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน น่าจะเป็นอะไรมาดูกันใหม่วันนี้มิกกี้สวัสดีครับ